ลูกค้ามา ในกล้องลุงโคตรดำเลย
หืม
ในกล้องลุงโคตรดำเลย ประกอบเสร็จสรุปใส่ผิดด้าน
ใส่สามด้าน
ฟื้นขึ้นไปแล้ว โผล่มาใหม่
อันนี้คือป้ายโรลอัพนะครับ ไซส์ขนาด 2 เมตรนะครับ คูณ 80 เซนนะครับ วันนี้เราจะไปส่งที่โรงเรียนศึกษานารีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจจะทำป้ายโรลอัพป้าย เอ็กสแตน นะครับ ติดต่อหาเราได้เลยครับร้าน Family Design นะครับไปดูตรงนู้นครับเรามีอีก2ป้ายครับ นี่ครับไซส์เท่ากันเลยนะครับทางเรามีหลายไซส์นะครับลูกค้าลองทักมาหาเราได้เลยนะครับยังไงก็ฝากร้าน Family Design เอาไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับ ติดต่อหาเราได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับหรือก็จะกดลิงก์แอดไลน์เพจ Facebook ได้หมดเลยครับร้านอยู่พระราม 2ครับเปิดทุกวันครับสวัสดีครับ